วันนี้มีแขกรับเชิญเช่นเคยนะครับ วันนี้มีคุณแอมมาเป็น Recruiter Challenge Recruiter ด้วยเดี๋ยวเชิญคุณแอมขึ้นมาก่อนนะทีมงาน
สวัสดีค่ะคณิษฐารายงานตัวฉีดวัคซีนแล้ว2เข็มค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่แอมขึ้นมาในฐานะ Recruiter Challenge Recruiter อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเชิญเจ้าของเคสขึ้นมานะ เห็นทีมงานได้คิวมาแล้วจะเป็นของคุณนิชดาภา
ครับ
สวัสดีค่ะนิชดา
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้คุณนิชดาภา
ภาจาก RJ ไทยบิ๊กโคล่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนี้
คุณนิชดาภามีตำแหน่งอะไรมา challenge กันครับ
ค่ะ Tax Senior Chief ค่ะ หัวหน้าด้านภาษีค่ะ TAX
Tax Senior
Tax Senior Chief นะครับ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณแอมลุยได้เลยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ ในเรื่องของ
คุณ
requirement หรือว่า keyword นะครับ
ถ้าสมมุติตอนแรกอะค่ะคุณนี้ถ้าเรายังไม่พูดชื่อตำแหน่งถ้าสมมุติว่าเราจะมีคำ5คำหรือ5 wording ที่จะพูดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันนึกถึงตำแหน่งนี้เลยคุณนี้จะนึกถึง5คำไหนเราจะได้ใช้ search ได้
ค่ะ มี Auditor ค่ะ
Auditor
Auditor
ค่ะ ก็ต้องมีคำว่า taxation เนาะ
Station
แล้วก็ excise tax ได้ไหมคะ EXCISE
เดี๋ยว excise tax
ค่ะครบหรือยังคะ
โอเคครับ
ไม่ครบค่ะหรือ tax เฉยๆมันจะขึ้นไหมคะ
อ่า
เดี๋ยว
มันเริ่มขึ้นตัวเลือกไม่ให้เราเลือกข้างล่างแล้ว
แล้วด้านล่าง
อืม
เนี่ยมาแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็ช้อปปิ้งเลยค่ะเราอาจจะพิมพ์คำว่า tax อันนึงมันก็จะขึ้นมาแต่ว่าเราก็มานั่งเลือกดูเนาะว่าเอ๊ะอันไหนมันจะอยู่บ้างคุณ
อืม ค่ะค่ะ
อ่า
นี้ลองดู
อืม
เหมือนที่
ค่ะอันไหนตรงบ้าง
ครับเหมือนที่พี่ถาบอกนะครับว่าเวลาที่เราใส่ keyword ไปครับระบบมันจะมีการแนะนำในส่วนของคำเพิ่มเติมเป็นระบบ Super Suggestion นะครับแนะนำเพิ่มขึ้นมาที่เกี่ยวข้องเราสามารถติ๊กเพิ่มจากตรงนี้ได้อีกครับ
ค่ะ อืมดีค่ะ
ค่ะคุณนี้ลองดูค่ะเราจะช้อปปิ้งอันไหนกันดี
Tax planning ค่ะ
Tax Planning ค่ะทีมงาน
จริงๆ keyword ผมว่าก็ step หนึ่งแล้ว
ครับ
ทีนี้ขอย้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ
ชื่อตำแหน่ง
ถ้าใช่ชื่อตำแหน่งพี่แอมกับคุณนิชดาภามีชื่ออื่นที่ใช้ได้ไหมที่แบบเขาเคยทำตำแหน่งนี้มาแล้วเรารับ
น่าจะเป็น tax
ชื่อตลาดชื่อตลาดหน่อยอะไรเงี้ย
น่าจะเป็น tax auditor อะค่ะ
Tax Auditor
อ่า
Tax Auditor นะครับ โอเค มันแนะนำขึ้นมาเพิ่มนะครับ Tax Controller ได้ไหมฮะ
ก็ใกล้เคียงกันอยู่เนาะอาจจะลองติ๊กดู
อืม ค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เจ้าหน้าที่ภาษีก็ได้ค่ะ
เจ้าที่ภาษี
เพราะว่าชื่อคำว่า tax seniorship มันค่อนข้างจะเฉพาะอะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าผมว่าไม่งั้นประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติเป็นเจ้าหน้าที่ภาษีมาครับ คุณนิชดาภา แต่ว่าถ้าประสบการณ์เยอะพอพิจารณาเหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะงั้นเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์ดูไหมครับพี่ป๊อป
ต้องประสบการณ์
ลองดูผลลัพธ์ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกรองในส่วนพวกแบบประสบการณ์ด้านในอีกทีหนึ่ง
นี่ค่ะแล้วมันต้องกรองพวก CPA หรือ TA หรือใบ cert อะไรต่างๆด้วยไหมคะ
ก็ถ้ามี CPD ได้หรือไม่ก็เป็น TA ก็ได้ค่ะ
คนนี้ tax accountant นะครับ
ค่ะ
ถ้าดูจาก keyword จะมีเรื่อง excise tax นะครับ excise tax tax planning
ค่ะ
พอได้ไหมครับ ถ้าประสบการณ์สัก 6ปี
พอได้ค่ะคลิกคลิกเข้าไปดูสักคนหนึ่งคนนี้เหรอคะ
ได้ครับ
เดี๋ยว
ค่ะค่ะค่ะ
เราพอจะเห็นตัวเลขด้วยค่ะคุณนี่มีตัวเลขหรือว่าเปิดกว้างตัวเลขไหมคะเราจะได้ไปกรองให้มันแคบลง
อ๋อเปิด ก็ยังโอเคค่ะ
โอเค
ไปได้อยู่ค่ะ
นะครับแต่เดี๋ยวอยากให้ดูภาพรวมของชื่อตำแหน่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกรองเรื่องประสบการณ์อะไรด้วย
ค่ะ
เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง Chief นะครับ อยากให้ย้อน เดี๋ยวทีมงานย้อนกลับมาดูที่ keyword หลายๆคนนิดนึงนะครับ ว่าชื่อตำแหน่งที่ขึ้นมาเนี่ยมันตรงหรือยังนะฮะ
มัน senior พอไหม
Tax account ลองดู tax auditor tax auditor นะฮะเดี๋ยวลอง ถัดมาเจ้าหน้าที่ภาษี ถ้าชื่อตำแหน่งมาประมาณนี้คุณนิชดาภาน่าจะใช้ได้แล้ว step หนึ่งไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ
ผมว่าต้องกรองนิดนึง
เราต้องกรองเพิ่ม
ประสบการณ์ไหมน้องป๊อปเราเริ่มที่ประสบการณ์ก่อนไหมหรือเอาเงินเดือนดี
พี่แอมอยากกรองตัวไหนดีครับ
ถามคุณนี้ค่ะว่าถ้าคุณที่บอกว่าตัวเงินเดือน
พี่แอมว่าไงครับ
open เลย แต่ว่าเราก็จะเริ่มซีเรียสกันแล้วว่าเราคาดหวังคนที่มีค่าถ่วงน้ำหนักประสบการณ์สักประมาณกี่ปีขึ้นไปไหมคะมันดูถึงจะดูแข็งแกร่ง
ก็ ค่ะจริงๆแล้วอ่ะ4
อืม
ปีก็ได้แต่ว่าด้วยความที่มันชีพอะเนาะมัน
ครับ
อืม
ก็คนประสบการณ์ก็10 ปีด้วยซ้ำจริงๆแล้วอ่ะ
งั้นจัด10
อืม
ปีเลยครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับเหลือ 300 กว่าคนที่สามารถ
ครับเดี๋ยวลองสไลด์ลงมานะครับ
ลองได้
Senior Tax Accountant นะครับ ลงมานิดนึงนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษีนี่ค่ะคุณนิขาต้องรายงานกับคนไทยหรือว่ามันต้องซีเรียสที่จะต้องไปรายงานเพิ่มเติมกับผู้บริหารที่เป็นชาวต่างชาติป่ะคะ
ต้องชาวต่างชาติด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยกำลังมองว่ามันจะต้องกรองเพิ่มตรงไหนไหมเพราะว่าเดี๋ยวประสบการณ์ได้แต่ฉัน
ต้องเลือก
ต้อง
ก็รายงานค่ะต้องภาษาขึ้นมาด้วยหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะระดับแบบ Excel เลยอะค่ะ
อ่า อืมมี
อืม
TOEIC ไว้ในใจไหมคะ
Excellent เลย
Excellent นี่อยากให้สักเท่าไหร่
นะฮะ
700
700นะฮะเดี๋ยวลองดูเป็น 7พี่นิชดาภาแล้วถ้าจบหลักสูตรอินเตอร์มาหรือจบนอกมาด้วยไหมครับ
ลองดูนะครับ
ไม่จำเป็นค่ะขอให้มีทักษะในการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นแต่ว่าอันนี้พอดีมันเป็นหรือผมเลือกไปด้วยเผื่อไม่
อืมอืมแนะนำให้ติ๊กไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราลองเลือกแบบดีเยี่ยมไปเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวดูผลลัพธ์นะครับอันนี้มันก็จะกรองไปอีก step หนึ่งทีนี้เหลือ10ท่านที่ประสบการณ์10ปีขึ้นไปแล้วภาษาอังกฤษ
อืม
เหมือนเราจะเหลือพรีเมียมขึ้น
เน้น
ค่ะ
แต่แค่คนนี้ยังเป็น junior ประสบการณ์9 ปี
ถือว่าหลากหลายอยู่ค่ะ
หลากหลาย
อืม
แบบ senior
อาจจะต้องลองเปิดดู
นะครับ
ใช่อาจจะต้องลองดูในเนื้องานนะพี่แอมนะ
ข้างใน ของคนนี้ Senior Accountant
tax compliance นะฮะคุณนิชวาภาประมาณนี้แล้วมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับ
ประมาณ
ก็ขอบคุณมากค่ะก็คงต้องไป search ดูแล้วก็ต้องโทรหาเนาะอืม
ครับ
เพราะว่าถ้าเรื่องภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะต้องฝากตอนโทรคุยตอนสัมภาษณ์กับเขาอีก
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ทีหนึ่งด้วย
ใช่
อันนี้ก็กรองได้
ค่ะ
step หนึ่งนะครับถ้าเสริมผมคิดว่าอาจจะเป็นชื่อตำแหน่งที่พี่นิชดาภาสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่า
ในอนาคต
ค่ะ
ผมคิดว่าบางคนน่ะเขาจะไปใส่ชื่อตำแหน่งอาจจะเป็นในเชิงแบบผู้จัดการบัญชีอะไรอย่างเงี้ยที่ทำภาษีโดยตรง
อืมอืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าตราบใดที่ keyword เรา fix ไว้ที่เกี่ยวกับตัว taxation นะครับพวกนี้มันก็จะเจอคนที่ทำภาษี anyway นะครับ
อืม
ใช่
ชื่อตำแหน่งอาจจะแบบกว้างกว่านี้ได้
ค่ะ
แต่ผมว่าโดยรวมวิธีการน่าจะประมาณนี้ต้องฝากพี่นิชดาภาไปเล่น
ลอง
ได้เลย
เอง
ดูอะค่ะสมมติว่าถ้ามันขึ้นมาสัก10
นะครับ
คนลองโทร10 คนได้3 คนตรงใจหรือว่ามันก็จบปิด job ได้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อืมค่ะขอให้พี่นี้หาคนได้ไวๆนะคะ
ไปลองเล่น
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดี
ค่ะขอบคุณ
นะครับ
ครับ
ประโยชน์มากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ